Go like ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Go Like ไปที่ชอบให้ผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้จะมาอีกแนวหนึ่งครับ เพราะปกติแล้วหลายคนคงจะเห็นว่าเราเนี่ยไปพักแบบหรูๆไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้จะมาแบบแนวราคาไม่แพงมากนะครับ อยู่ช่วงประมาณสัก
สองอืม
พันกว่าบาทสองสองพันอะไรเงี้ยงบประมาณสองพันก็
อืม แต่โรงแรมใหม่มาก
เราก็ search หาแล้วก็เจอโรงแรมที่ที่หัวหินนี่นะครับพอดีเราจะมาทริปที่หัวหินแล้วก็ลอง search หาดูนะครับ เป็นโรงแรมใหม่ใหม่จริงเลยครับ
แล้วก็อยู่ถนนหลักด้วยนะใกล้ถนนหลักอืม
อยู่ที่อยู่อยู่ติดถนนติดถนนใหญ่เลย แล้วก็ใกล้ใกล้ตลาด
ใกล้แหล่งท่องเที่ยว
ใกล้ตลาดมากอ่ะ ชื่อโรงแรมเมเว่นนะชื่อโรงแรมเมเว่น
Maven ไหม
เนี่ยเขาอ่านว่า Maven Stylish Hotel หัวหินนะเราอ่านมาเว่นแต่ว่าเขาให้อ่านว่า Maven Stylish Hotel หัวหิน
อืม
นะครับ ก็ห้องพักใหม่จริงๆแหละจับสียังไม่แห้งเลยเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ก็ปกติครับเป็นแอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านี่ ก็เหมือนเดิมไม่รู้จะไปให้แตกต่างกันนะก็
ก็สไตล์เรียบง่ายตกแต่งสไตล์เรียบง่าย
อืม นะโทนสีข้างนอกจะเป็นแบบสีแบบสีประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ย สีเทาๆ
มีล็อกเกอร์
ดู modern modern หน่อย
มีชุดคลุม
ใช่ชุดคลุม
มีรองเท้า
มีข้างข้างล่างเขาจะมีสระน้ำนะ
สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส
ฟิตเนสนะครับ ปิดประมาณสองทุ่ม แล้วก็นี้เป็นห้องน้ำ
สไตล์แบบว่าเหมือนแบบบูติกปะบูติกหรืออะไร
อืมใช่ สไตล์ boutique hotel นะครับ นี่เหมือนกันเลย
มันก็ดูโปร่งๆเนาะ
ห้องนี้น่าจะสักประมาณยี่สิบกว่าตาราง
ทำไม shower ต้องมีทั้ง shower ทั้งฝักบัวด้วย
เผื่อบางคนอยากทำ music เนี่ยยืนแบบไม่มีไม่มีหน้าฝนแล้วก็ยืนให้มันแบบลงมานะครับ ก็จะมีใหม่อ่ะ ดูแล้วใหม่ใหม่
อืมโรงแรมยังใหม่
ใหม่จริงๆนะครับผ้าเช็ดตัวที่แขวนแล้วก็
แต่ว่านี้ไม่มี
มีนี่แต่ไม่มีแปรงฟัน
ไม่มีแปรงฟันนะที่นี่
นะโรงแรมหลายๆโรงแรมนี้เริ่มมีที่แปรงฟันให้แล้วก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกระจกใสๆใสเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะมีมีไว้ให้ไปรีวิวได้ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคนที่แบบปวดแล้วรีบเข้ามานี่
อืม อ๋อที่ทำมาสัตว์เลี้ยง
มานี่ด้วยนะครับ ข้ออันนี้โดนปรับ สองพัน เลยนะ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ห้ามนำทุเรียนเข้ามาแล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วย เป็นอันขาดนะครับ ก็ดูที่มีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นตัว
นี่ดูวันนี้วันนี้
Coffee กาแฟกาแฟเราจะดูนี่ก่อนสิ
นี่นี่วันนี้
เอาหาที่เปิดไม่เจอ
โอ้มินิบาร์
ก็ มินิบาร์
ราคา
ราคาก็ถ้าเป็นโค้กก็หกสิบบาทนะครับ เป็นเบียร์ก็ร้อยสิบ
มีใบอยู่ตรงนี้อ่าเราดูจากนี้มา
นะครับ มีใบเนี่ย อย่าเพิ่งผลีผลามก่อนนะครับ ใครที่แบบว่า ไม่ได้ซื้อของที่โรงแรมบ่อยๆเนี่ยมาเจอ
อ่าแต่น้ำเปล่าฟรี
น้ำเปล่าก็จะมีให้สองขวดนะครับ
ก็แช่เลย
นี่ Maven Stylish Hotel หัวหินนะครับ ใครมาที่นี่ก็ลองมาดูนะ แล้วก็เป็น
อันนี้ฟรีใช่ไหม
ฟรีบาร์นะครับ
นี่ไง
ชากาแฟ นี่ complimentary นะครับ น้ำ complimentary นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเป็นชั้นวางของ แล้วก็เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่นะครับ เป็นที่ทำงาน มีที่เสียบ
โหทีวีใหญ่นะ
เสียบสายแลน
ทีวีจอใหญ่นะ
มียู เอสบี ทีวีบลักกักมากนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นวิวแบบ
แต่ฝั่งนี้มันไม่ติดสระว่ายน้ำ
อ่า
อันนี้มันในเมืองเนาะวิวในเมืองไม่มีมันก็แบบ
นี่
ไม่ได้ติดทะเลโรงแรมนี้ไม่ได้ติดทะเล
นะครับ
ก็ติดตึกอะแหละในเมือง
ตึกติดเนี่ยก็
ก็ติดถนนน่ะเนี่ย
ใจกลางเมืองเลยอะ นะเห็นเห็นเลยนะว่าใจกลางเมืองใกล้ห้าง
ใกล้ห้าง ใกล้ห้างใกล้ตลาดเดินตอนกลางคืน
อะไรเงี้ย อ่าฮะ เออวันนี้มาหัวหินอากาศดีฮะไม่ร้อน ปิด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  นี่เขาบอกเดี๋ยวยุงเข้าครับเพื่อป้องกันยุง นะครับใครที่สนใจ ห้องพักใกล้ตัวเมืองหัวหินนะครับราคาไม่แพงแล้วก็ ยังใหม่อยู่นะครับก็ลองไปหาข้อมูลนะครับใน Google หรือ search ตามไหนก็ได้ก็คือ Maven Stylish Hotel หัวหินนะครับก็ ครั้งนี้นะครับ
อันนี้ราคาตกประมาณที่เราหาพันแปดร้อยกว่าบาท
พัน พันแปด พันแปดร้อย
นะเดือนอะไรนี่เดือนกันยา
นี่เดือน
เดือนกันยาหกสาม
กันยาเออณ
รวมอาหารเช้าแล้วนะอืม
ณเวลานี้นะรวมอาหารเช้าแล้วด้วยโรงแรมใหม่ นะครับ
โรงแรมใหม่เลยแหละ
แล้วก็
อืม
โดยรวมเงียบสงบดี
อืม
นะครับก็ ใครที่สนใจก็อย่างที่บอกครับไปหาข้อมูลเอานะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับครั้งนี้ครับการเดินทางครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ตรีเพชรอีซูซุนะครับที่ เอื้อเฟื้อทั้งรถอีซูซุ ดี แบค V-Cross สี่คูณสี่ นะครับแล้วก็ ที่พักด้วยครับแล้วก็รวมทั้งถึงอาหารการกินทริปนี้ทั้งหมดเลยครับขอขอบคุณครับ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน สนุกยังไงหรือว่าเราจะ มีอะไรเนี่ยติดตามกันได้นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ไปแล้วครับวันนี้พักผ่อนละสวัสดี
Go like ไปที่ชอบ